ชิ้นนี้นะครับโคตรเด็ดเลยผมอะโคตรชอบชิ้นนี้เลยอะชอบชอบ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิว skin นะครับที่มีขายใน Item Store นะครับก็คือเป็นไอเทมที่ จากการเวิร์กช็อปมานะครับแล้วก็มานำขายนะครับ แล้วก็พอขายในเนี้ยได้สักระยะหนึ่งเขาก็จะลงตลาดนะครับตลาด Steam นะครับ คือผมแนะนำนะครับถ้าอยากซื้อเราดูรายละเอียดจากในนี้นะครับแล้วก็ ซื้อเลยดีกว่าเพราะว่าของบางชิ้นนะครับถ้าลงตลาด Steam แล้วราคาจะขึ้นสูงมากนะครับ คือถ้าชอบเราก็สามารถซื้อผ่านใน Item Store ได้โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะทำการ รีวิวนะครับแต่ละชิ้นเลยนะครับ ตอนนี้มีเข้ามาทั้งหมดแปดชิ้นนะครับมันก็จะทำการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอมีการเปลี่ยนผมก็จะทำคลิปรีวิวมาอีกนะครับอันนี้เป็นคลิปแรกถ้า มีการ รีวิวหรือว่าอะไรขาดตกบกพร่องไปขอโทษด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่เจ้ากระบอกแรกเลยนะครับก็คือเจ้าปืนนี้นะครับเจ้าปืน ซิมินะครับ เรามาดูกันเลย โอเคครับมาถึงเจ้าลายแรกของเราเลยนะครับก็คือเจ้าปืน Semi Rifle นะครับที่มีชื่อว่า Doodle Sa Moon Fighter นะครับอ่าถ้าชื่อผิดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ เจ้าปืนนะครับก็จะมาในธีมขาวดำนะครับก็จะเป็นลายคล้ายๆลายฝัดนะครับเป็นลายเหมือนกับลายเขียนนะครับ ทั้งตัวปืนเลยนะครับ เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งสักครู่นะครับ หามุมดีๆดูก่อนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลายเดียวนะครับทั้งสองฝั่งนะครับขาวดำนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่า ลายมันจะมีแสงหรือเปล่านะครับในตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเวลาเลย ปิดไฟปรับเวลาปึ๊บ ปืนไม่ได้มีแสงไฟหรือว่าการสะท้อนแสงใดๆนะครับก็จะเป็นลายธรรมดาเลยนะครับตามที่เห็นเลย นะครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับตรงนี้เลย โอเคครับผมเราไปลายต่อไปกันเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นไอเทมอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่มี skin เข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือเจ้าระเบิดถั่วนะครับ จะมาในรูปแบบของกล่องเคสนะครับเคสจับเวลานะครับที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันอยู่เป็นอย่างดีนะครับก็จะมาเป็นรูปแบบ กล่องเคสอ่านะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่า ตอนแปะไปแล้วก็จะมีเลขวิ่งไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะครับ แล้วน่าจะผมว่า เจ้า หน้าจอเนี่ยน่าจะมีแสงด้วยนะครับเดี๋ยวผม ลองถือให้ดูนะครับ เนี่ยครับ อ่าจริงๆด้วยครับ คือตอนกลางคืนนะครับเขาก็ จะเห็นแสงนี้ด้วยนะครับนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตอนนี้ราคาใน item store จะอยู่ที่ เก้าสิบสาม บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็รีบจัดเลยครับ มาต่อกันด้วยไอเทมชิ้นถัดไปนะครับ ที่มี skin เข้ามาใหม่นั่นคือเจ้าหินตีไม้เนี่ยนะครับ เจ้าจะมีชื่อว่า Two Face นะครับ ชื่อหน้า Two Face นะครับ น่าจะมาจาก การที่เขามีสองสีนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นรูปหน้าบึ้งนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นหน้ายิ้มนะครับ อันนี้เขาจะมาคู่เลยนะครับ มาทั้งที่ตีหินแล้วก็ตีไม้นะครับ ก็คือใช้ขุดหินขุดไม้เลยนะครับ ตอนนี้ราคาใน store อยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปดู ที่ตีหินด้วยนะครับ ครับผมที่ตีหินนะครับ อ่า ก็จะเป็นในรูปแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น Two Face เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น อ่า รูป นะครับ น่าจะเป็นรูปตานะครับ แล้วก็เป็นรูปปากเขา ปากบึ้งอยู่ครับ ก็ กับปากที่กำลังยิ้มอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ เราลองดูว่าเขาจะเรืองแสงไหมนะครับ ไม่มีแสงนะครับ แต่ตอนเย็นๆอย่างนี้ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ราคา สามสิบเอ็ด บาทเท่ากันนะครับผม เรามาต่อกันที่ไอเทมชิ้นถัดไปกันเลย ถัดมานะครับก็จะเป็นกล่องนะครับที่เขาได้นำ skin ใหม่เข้ามา นั่นก็คือ skin ของเครื่องรีไซเคิลนะครับ อ่า ของเครื่องรีไซเคิลที่อยู่ตามเมืองที่เราไปรีไซเคิลนั่นนะครับ ทำออกมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเด่นเลยจะดูไกลๆ นะครับ ค่อนข้างที่จะเด่นเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ ค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวผมดูว่าจะมีไฟหรือเปล่านะครับ สักครู่นะครับ อ่า ตอนนี้ไม่ได้เรืองแสงนะครับ กล่องไม่ได้เรืองแสงนะครับ แต่ค่อนข้างสวยเลยครับ ค่อนข้างเด่นเลยนะครับ ชิ้นนี้นะครับ โคตรเด็ดเลย ผมอะโคตรชอบชิ้นนี้เลยอะ ชอบ ชอบเป็นการส่วนตัวมากๆ แบบ การลงสี การเก็บรายละเอียดค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ราคาก็ไม่แรงเกินนะครับ ก็คือเจ้า ขวานขุด อ่า ขวานขุดไม้นะครับ แล้วก็จะมีแพ็คของเขาก็คือจะเป็น ที่ตีหินนะครับ อ่า ในรูปแบบ ของเหล็กนะครับ เมื่อกี้ที่เราไปนะครับ อ่า ชิ้นแรกที่เรารีวิวไปนั่นคือเป็นหินนะครับ อันนี้เขาเป็นเหล็กแล้วนะครับ คือเป็นขวานเหล็กนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยครับ ลายโพนี่นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ เนี่ยครับ ค่อนข้างจะสวยเลย คือผมชอบเป็นการส่วนตัวมากนะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด บาท คือ ผมคิดว่าถ้าชอบแล้วไม่รีบจัดอะลง store อะราคาขึ้นแน่นอนนะครับ เราจัดไปก่อนแล้วเวลาราคาขึ้นค่อยขายก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าเก็บไว้ดีกว่า เพราะว่าค่อนข้างสวยเดี๋ยวผมจะซื้อเก็บไว้ด้วยนะครับ สวยมากสวยมากนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะเรืองแสงหรือเปล่านะครับ อ่ะเขาไม่ได้เรืองแสงนะครับผม แต่สวยมากจริงๆครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างหนึ่งในแพ็คของเขาเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเจ้าที่ขุดเนี่ยครับ ก็คือ pickaxe เนี่ยครับ ก็คือที่ขุดแร่นะครับ คือค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ทั้ง pickaxe ทั้ง hatchet เลยนะครับ ค่อนข้างสวยมากนะครับ คือการลงรายละเอียดอะไรแบบเนี้ยสวยมากนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวผม ลองถือให้ดู เนี่ยครับ สวยมากนะครับ คือเพื่อนๆ ผมแนะนำให้เพื่อนรีบไปตำมาเลยนะครับ รีบไปจัดเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ โอเค มาถึงชิ้นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเจ้าปืน เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ Burnout นะครับ มาด้วยลายไฟสีม่วงนะครับ แล้วก็จะเป็นลาย อ่า ลายคาดหมากรุกนะครับ อยู่ที่ ตัว ด้านหน้านะครับ กับด้านหลัง ส่วนตรงกลางนี่ก็จะเป็นไฟสีม่วงนะครับ ทั้งสองฝั่งก็จะเหมือนกันนะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ด บาทนะครับ อันนี้ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ในเซตเนี้ยถ้าถามว่าผมชอบอะไรมากที่สุดเพื่อนๆพอได้คิดออกใช่ไหมเพื่อนจะนึกออกว่าผมแม่งเชียร์โพนี่เลยเพราะว่าโพนี่แม่งสวยจริงนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมลองถือให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้า Burn Out นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเขาเรืองแสงไหมนะครับ ก็ไม่เรืองแสงนะครับ คือตอนนี้นะครับใน week นี้ก็จะมีการอัปเดต skin เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีการอัปเดต skin เพิ่มต่อมานะครับ ผมก็จะทำการ เอามารีวิวต่อนะครับ ถ้าอันเนี้ยมันเป็นคลิปแรกของในการรีวิว skin ปืนหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สัญญาว่าเขาน่าจะตั้งใจทำให้มันดีมากกว่านี้นะครับ ครับผมงั้นก็ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ